สวัสดีครับผมณรงค์ครับเป็นหัวหน้าเชฟของร้านระเบียงทะเลวันนี้ผมจะมาสาธิตการทำ เมนูอาหารกุ้งอบวุ้นเส้นของระเบียงทะเลเป็นเมนูฮอตของเราที่นี่ครับ ผมขอแนะนำวัตถุดิบที่ใช้ในวันนี้ก่อนนะครับ อันดับแรกครับ เป็นกุ้งครับกุ้งแช่บ๊วยตัวใหญ่ๆครับ กระเทียมกลีบเล็กนะครับเม็ดซวงเจียวครับ พริกไทยเม็ดครับ แล้วก็มันหมูครับ ขิงแก่หัวครับ นะครับหอม ผักชีนะครับผักชีเราใช้2ส่วนนะครับมีใบด้วยนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือรากนะครับ รากแล้วก็เป็นวุ้นเส้นครับ นี่เป็นน้ำอบครับเป็นสูตรเฉพาะตัวของร้านระเบียงทะเลของเราครับ เหลืองนี่จะเป็นเนยนะครับใส่เพื่อให้มีความหอมต่อไปผมจะมาสาธิตในการทำกุ้งนะครับ ก่อนที่เราจะไปอบนะครับต้องไปล้างให้สะอาดก่อนแล้วก็เราก็ไปตัดหนวดออกนะครับตัวกุ้งเขาจะมีตรงหนวดเขาจะคมแหลมมากนะครับให้ระวังนิดนึงนะครับ ตัวนี้ฮะ เราใช้มีดตัดออกนะครับหรือมีกรรไกรใช้กรรไกรก็ได้ครับ ตัดส่วนขาแล้วก็หนวดออกครับแค่นี้พอครับ นี่ครับ การเตรียมเครื่องนะครับอันดับแรกเรามา หั่นเรื่องของมันหมูนะครับ มันหมูนี่ก็มีความสำคัญนะครับคือเวลา ที่เราไปอบในหม้ออบเนี่ยคือตัวน้ำมันหมูนี่จะเป็น น้ำมันเจียวออกมาเพื่อจะไปเจียวตัวพวกเครื่องเทศพวกนี้ครับให้มีกลิ่นหอมถ้าบางท่านไม่สามารถที่จะทานหมูได้ ใช้เป็นเนยแทนได้นะครับ การหั่นอย่าหั่นให้หนามากนะครับสักประมาณ2 มิลนะครับ ถ้าหนามากนี้เวลาเราไปใช้การเจียวนี่มันใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ต่อไปก็เป็นขิงนะครับ ครับต่อไปก็มาดูวิธีการอบนะครับ ก่อนแรกเราเอาตัวมันหมูมาเรียงก่อนนะครับ เรียงรองพื้นก่อนนะเพื่อเราจะเจียวเอาน้ำมันนะครับ จากนั้นก็ใส่เม็ดซวงเกียวลงไปครับ โอ้ย เม็ดพริกไทยที่เราทุบไว้ครับ กระเทียมนะครับ ความร้อนจากพื้นข้างล่างเนี่ยช่วยเจียวพวกเครื่องเทศออกมามีกลิ่นหอมนะครับถ้าใส่พวกเครื่องเทศที่หลังเนี่ย ถ้าเวลาเราให้ไปอบกุ้งเนี่ยพวกเครื่องเทศนี่กลิ่นจะไม่ค่อยออกนะครับ ท่านผู้ชมสามารถที่ไปทำที่บ้านได้นะครับตัวนี้คือสามารถทำเองง่ายนะครับวัตถุดิบหาไม่ยากนะครับแล้วก็ รากผักชีด้วยนะครับ ท้ายก็เป็นเนยนะครับสูตรของเรานี่เราจะใส่2อย่างนะครับเพราะมันหมูกับเนยนะครับท่านที่เป็นอิสลามนะครับแนะนำให้เป็นเนยอย่างเดียวนะครับเจียวมันหมูก่อนนะครับ เปิดไฟเบา แล้วได้2 นาทีแล้วลองเปิดดูครับนี่ครับกลิ่นหอมขึ้นเลย เนี่ยเห็นไหมครับนี่มันหมูกำลังเจียวแตกมันออกมา เครื่องเทศ เป็นกลิ่นหอมเจียวกระเทียม กลิ่นตรงเจียวกลิ่นพริกไทยออกเริ่มออกแล้วครับ เติมนี่ลงไปเลยครับน้ำปรุงรสของเรา ไฟเร่งหน่อยแล้วก็ปิดฝาไปนะครับรอน้ำเดือดนะครับ สัก2 นาที จากนั้นเราค่อยเอากุ้งนำลงไปนะครับ ครับผม การที่จะอบวุ้นเส้นให้อร่อยนะครับวัตถุดิบเราต้องเลือกสรรให้ เป็นสดๆหน่อยครับเป็นกุ้งแช่บ๊วยตัวสดๆนะฮะเพราะตัวนี้สำคัญมากถ้ากุ้งไม่สดเนี่ย ไอ้ตรงบริเวณหัวของเขาเนี่ยครับ เป็นตัวที่ทำให้รสชาติไม่อร่อย ปิดฝาไว้สัก5 นาทีนะครับ ครับผมแต่5 นาทีพอดีเราเปิดดูกุ้งนะฮะกุ้งกำลังจะสุกนะครับ พอกุ้งให้สุกแล้วตัวออกแดง แดงสีชมพูนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่วุ้นเส้นเข้าไปอบนะครับ วุ้นเส้นนี่ก่อนจะนำไปอบนะครับต้องไปแช่น้ำให้นิ่มก่อนนะครับสักประมาณ15 นาทีนะครับปิดฝาให้วุ้นเส้นสักประมาณสัก5 นาทีรอให้วุ้นเส้นนิ่ม ครับผม ได้เวลา5 นาทีแล้วเปิดดูอีกทีนะครับ สีสวยน่าทานมากเลยครับ วุ้นเส้นเริ่มนิ่มแล้วนะครับดูไหมครับเห็นไหมฮะสูตรของเราที่นี่ไม่มีการใส่สีผสมอาหารนะครับ อย่างนี้เป็นจากสีธรรมชาติของตัวกุ้งเขานะครับเพราะนี่เป็นสีของหัวมันกุ้งที่เจียวกับน้ำมันออกมานะฮะ เห็นไหมครับ แล้วก็เบาไฟนิดนึงนะครับ ช่วงระหว่างที่เราอบวุ้นเส้นเนี่ยตัววุ้นเส้นนี่มันจะดูดน้ำเข้ามาจนแห้งนะครับเราให้ปรับไฟลงอ่อนนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวนี้ไหม้ เห็นไหมครับสีวุ้นเส้น จะใสเหนียวน่ารับประทานนะครับกลิ่นความหอมของเครื่องเทศก็ขึ้นมาด้วย แล้วก็ปิดฝาอบไปสักประมาณสัก2 นาทีนะครับเพื่ออบให้มันแห้งแห้งก็จะมีกลิ่นของเครื่องเทศขึ้นมานะครับ ครับผมต่อไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับแล้วก็ใส่ส่วนผสมที่เหลือก็คือเป็นต้นหอมกับใบผักชีนะครับ ใส่เพื่อเพิ่มเรื่องกลิ่นความหอมแล้วก็สีสันให้น่าทานมากขึ้นนะครับ แล้วก็ปิดฝาสักประมาณครึ่งนาทีนะครับเดี๋ยวก็ทานได้แล้วนะครับ ครับผมเสร็จแล้วครับกุ้งอบวุ้นเส้นสูตรของระเบียงทะเลของเรานะครับ ทานให้อร่อยนะครับ